พระาทิตแรกของวันนะคพระทิตแรกของวันที่1ปี2022ค่ะกับวิวฟูจิซังนะคะอเคมาสเตอมเดโตะโไซมัสวัสดีปีใหม่ค่ะคุณผู้ชมอันจังกับพี่แครอทต้องขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะที่เป็นกำลังใจในการทำคลิปมาโดยตลอดค่ะ ปีนี้นะคะขอให้เป็นปีที่ดีกับผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะวันแรกของปีใหม่นะคะเราไม่ได้ไปไหนไกลกันเลยค่ะ เรามาดูแสงแรกของวันที่อาซากิริอารีนาแล้วก็แวะมาที่ลานกิจกรรมเพื่อมาเล่นเว้ากันค่ะ การเล่นว่าวก็เป็นอีกอกจิจก,กรรมนึงเลยนะคะที่ชาวญี่ปุ่นนิยมเล่นในช่วงปีใหม่ค่ะ กุณมูจินะถอดตีอดเร็วหกโอ้ยโอ้ยสวเตอสวเตอร์ของกินวันปีใหม่นะคะก็จะเป็น ซุปนะซุปใส่กับโมจินะคะโมจิเอามาย่างนะซุปโอโซนิดนะคะโฮเลงโซอันนี้ก็เป็นผักที่สวนเองเลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็ใส่แครอทใส่หัวไชเท้าไก่นะคะเห็ดหอม แล้วก็ลูกชิ้นปลายังใส่อออันนี้ลงไปด้วยนะเขาเรียกว่าอะไรยูสึนะคะเปลือกเปลือกส้มยูสึลงไปเพิ่มความหอมนะคะให้สุโ,โอโซนนี้คขาหอมมากขึ้นนะหนึ่หนึ่งเ,นเนหนียวเหนียวเหนุดโมจินะคะ n i g サナイツキのタブレットダンマツ観覧車で会社周辺や富士市の観光スポット、so、スポットや四季折々の雄大な姿を紹介していますのでぜひご覧ください。<Yeah. S 1> the installed tablet comes with the Ferris wheel Navi system, which can tell you about the surrounding area, sightseeing spots in f u j i City,

には雄大な姿の富士山がご覧いただけます標高3776メートル日本で一番高い山ですこの富士山は平成25年6月に世界文化遺産に登録されました毎年多くの登山者が訪れ、またその美しい姿は外国からの観光客にも非常に人気があり名実ともに日本を代表する名宝ですちょっとね You so can now see the majestic form oh. of Mount Fuji, With a height of 3,700 no. meters, it is the highest mountain in Japan. In June 2013, Mount Fuji became a World Cultural Heritage Site. Although it has been held every year, the appearance is extremely home. popular among tourists from other countries. <coughs> หนูนทะเลทะเลวนี่แกิดกลัวนะกลัวความสูงนะนี่แกี่ยวกับภูจิสังใช่ไหมบอกว่าดูแต่ฟูจิสังนะไม่ดูข้างล่างเดี๋ยวจะขาสั้น ขาจะสั่นนะอ๋อเดกนอะ t l ี่ชิงด้กเนอะอีกนิดเดียวอีกอีกแป๊บนึงนะคะจะถึงจุดสูงสุดของชิงช้าสวรรค์แล้วนะคะยよいよิบยก้าันแลใช่ินเมตรนี่มารย At 60 meters, we have now reached the highest point of the giant ferris wheel. It's <laughs> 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 so high! It's so high! There's a giant ferris wheel at the bottom. Look at me. อันนี้คือมีแบบแบบเลือกที่จะมองจากพื้นที่เราเหยียบตรงเนี้ยมันจะแบบว่าใส่ใก็ได้นะคะพื้นใส่แต่ว่าพี่แครลอดกลัวใช่ไหมก็เลยเลือกแบบพื้นทึบนะคะมันจะมีให้เลือกแบบสองแบบนะ

サルガバイ <laughs>、no、は、オマエザキーとイロザキー、オマエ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 ザ この富士の地には、紙の原料のオーソヤミツマタが豊富にあったことや富士山の豊富な湧き水を存分に使用できることからセーシコジョウがオーフニアワキミと呼ばれています。<laughs> of factories shining with silver light on the land slightly southeast of the coast because Fuji is rich in the raw materials used to make paper such as ズ o z o